สาธิตการทำคาเวียร์ค่ะ คาเวียร์จากซอสพริกนะคะ ใส่ผง นี่นะคะ ผงวุ้นตาลนางเงือกค่ะ ซอสพริกค่ะ จะเป็นซอสชนิดอื่นก็ได้นะคะ ซอสบลูเบอร์รี่ ซอสหวาน ซอสคาวได้ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนผสมของตัววุ้นนะคะ จะทำหน้าที่เกาะกันประสานตัวกัน ทำให้หยอดเป็นเม็ดคาเวียร์ได้ค่ะ เดี๋ยวเรานำมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ คนให้เข้ากันดี ตั้งไฟอ่อนๆเลยค่ะ <coughs> คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหยดลงในน้ำมันค่ะ ส่วนของรสชาตินะคะ เราก็สามารถปรุงแต่งได้ตามใจชอบค่ะ ใครชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบหวานอะไรก็เติมใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ ส่วนผสมข้นเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำใส่สลิงบีบลงได้เลยค่ะ จะใช้น้ำมันที่เย็นก็ได้นะคะ หรือน้ำมันในอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ เราก็หยดลงไปเลยนะคะ ให้เป็นเม็ดๆค่ะ หยดไปด้วยความเบามือนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้พวกตะแกรงเอามากรองนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เม็ดจะได้เรียงตัวสวยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันอีกนะคะ เราก็หยดไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยความเบามือค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมากรองออกนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด ในหลายๆครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันค่ะ หลังจากเราเทกรองน้ำมันแล้วเราก็จะได้เม็ดคาเวียร์สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ล้างน้ำแล้วก็เตรียมพร้อมใช้ค่ะ สำหรับไอเดียดีๆนะคะนำเสนอท่านใดสนใจนะคะ ติดตามได้นะคะ ไอเดียดีๆจากเชฟ Monica ค่ะ หลังจากที่เราบีบแล้วนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า สลิงนะคะ เราก็นำมาล้างน้ำค่ะ พอเราจะใช้เราก็ใช้ประดับตกแต่งนะคะ บนจานสเต็กค่ะ บนจานอาหารคาวนะคะ อาหารหวานก็ทำได้ค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนเป็นเบสของตัวซอสนะคะ พวกบลูเบอร์รี่นะคะ สตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ อีกหนึ่งไอเดียนะคะ ในการนำเสนอทริคดีๆค่ะ แซลมอนคาเวียร์ใช้ประดับตกแต่งนะคะ รสชาติก็เหมือนซอสพริกทั่วไปค่ะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆ ตัดเลี่ยนนะคะ ให้กับจานสเต็กของท่านได้ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันได้ไหมนะคะ สวัสดีค่ะเม็ดระยิบระยับสวยงามไหมคะ